ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพิงบีไลฟ์สลั Channel พาเพื่อนๆมาร้านเข้าท่าซีฟู้ดนะไม่ได้มากันพักใหญ่ๆเลยนะ วันนี้พอดีมีผู้จัดการ GT Radio นะมาเยี่ยมร้าน ก็เลยพา มาทานข้าวนะที่ร้านเข้าท่าซีฟู้ดนะ นี่ไม่ได้มานานนี่พัฒนามากเลยเนี่ย อันนี้ นี่ไม่ได้มานานนี่พัฒนาเยอะเลยเนี่ย
เออยำมาเลย มันนั่งไม่ได้พี่ หลังข้าวมันลวกหมดแล้วเลยต้องทำ
อ๋อ ลงทุนไป3 ล้านฝ่ายฮะ นะ บรรยากาศสุดชิลนะเพื่อนนะร้านนี้นะเรามากินอยู่ประจำนะใต้ต้นกวางใหญ่ต้นนี้นะครับ ลมแรง ไปรอชม
พาผมนอนไม่หลับเป็น 3 เดือนต้องตั้งหลัก แต่
เมนูใหม่นะครับช่วงนี้ก็ ปรับปรุงร้านใหม่ด้วย ลมดีจังวันนี้ ลมแรงมากแล้ววันนี้นะ ไม่ได้มานานเลยนะเขาปรับปรุงร้านใหม่ ปูม้าตัวใหญ่ๆกันเลยนะ พวกหอยคางใหญ่จัด ครับ ปรับปรุงร้านใหม่หมดเลยนะ ซุ้มใหม่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับไปแล้วรอ ดูดีกว่า ว่า จะมาอะไรกันบ้าง
ต้องกินทีละน้อย
นี่ทีเด็ดเลยนะ อันนี้ทีเด็ดร้านนี้เลยนะ
ที่แล้วเราสั่งไหม
สั่ง แต่ราดน้ำปลาเยอะไปหน่อย
ใช่ใช่ที่พี่บีบอกอ่ะ
ผงทอดน้ำปลา
ปลาร้าเลยนะ
วันนี้
เริ่มลงไป
แกง เดียว
มาจากต้น
อร่อยครับผมบอกเลยทีเด็ด ที่นี่ทีเด็ด ของโปรดปาล์มเขาเลยแหละ
ตักเอาแกงกัน แกงเพราะว่าหนูมีเก็บเค้กตั้ง2 ร้าน
เฮียอะไร แข่งนี้ขนาดนั้น
เส้น
ร้านค้าครับ ไม่ใช่ร้านบาร์ร้านค้า
อร่อยอร่อยลองไปเลยนะ ทีเด็ด กุ้งชุบแป้งทอดราดบีบสลัดนะ
น่าจะประมาณนั้นแล้วอาจจะอร่อยก็ได้
สี่คน1 2 3 4 5 6อย่างนะครับข้าว จัดเต็มกินกลับกันไปก่อน
นี่ไปกินกับทางไว้ อะไรเนี่ย
มื้อนี้ก็1,500 บาทนะครับเพื่อนๆนะ ที่ร้านเข้าท่านะ ช่วงนี้ก็อยู่
เก่าปะ
มี ไปเลยเยอะแยะ มีหลายสี ใช่มือสองเยอะแยะ นะก็จะประมาณนี้นะ สอบถามกันสาธุสุขดิบนะครับนะ ไปเดี๋ยวพี่ต้องเดินทางกลับก่อนนะครับมีฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ